สวัสดีครับแม็กนะครับผมมี ข่าวดีสำหรับลูกค้าที่มีเครื่องตัดหญ้าอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าอยากจะ เจาะดินนะครับเจาะดินทำอะไรได้บ้างเจาะดินฝังรั้วนะครับฝังรั้วปูนรั้วลวดหนามนะครับผมกั้นอาณาเขตหรือปลูกต้นไม้ต้นกล้วยมะพร้าวนะครับหรือตอนนี้กำลังนิยมเป็นพวกต้นทุเรียนนะนะครับหรือต้นอะไรก็แล้วแต่มะนงมะนาวเนี่ยนะครับผมแต่มีเครื่องอยู่แล้วนะครับมีตัวพิเศษมานะครับนี่เป็นชุดนี่เลยเป็นชุดโครงเลยนะครับเป็นชุดโครงที่มาพร้อมกับหัวเกียร์เจาะดินนะครับแล้วก็มีดอกให้เลือกตั้งแต่ดอกสี่นิ้วนะถึงสิบสองนิ้วเลยนะครับผมสามารถทำได้เพราะอะไรเพราะชุดโครงตัวนี้ใช้กับเครื่องที่มีคลัตช์ขนาดสามนิ้วนะครับได้แก่อะไรบ้างรุ่นตระกูลสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ อาร์ บี ซี เอ็น บี จี เอ็กซ์ สามห้าห้าศูนย์ สี่จังหวะก็ใช้ได้นะครับผม ที แอล สี่สาม รุ่น สี่สามห้าสองนะครับได้หมดเลยนะครับวิธีการติดตั้งมันเพียงง่ายมากนะเราก็ถอดน็อตจาก จากเครื่องตัวนั้นนะครับเอามาใส่กับตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาเครื่องเนี่ยที่ที่เรามีเนี่ยนะครับมาประกบนะครับนี่ผมให้ดูประกบชนไปมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ นี่แค่นี้เองนี่ครับนะแล้วเราก็ขันน็อตเข้าไปสี่ตัวแค่นั้นก็เป็นเครื่องเจาะดินได้แล้วนะครับผมนะมีให้เลือกนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถสอบถามมาได้ครับ